ซุปดอกแคนาครับวันนี้นะซุปดอกแคนา เดี๋ยวต้มน้ำเดือดลวก ดอกแคนาให้สุกก่อนนะครับผม นี่ ดอกแคนาหรือบางคนเรียกดอกแคป่าไหม นะเนื้อปลาวันนี้เป็นเนื้อปลาดุกนะครับ รอสักครู่เดี๋ยวลวก ผักนี้ให้สุกก่อน ใส่งาหอมๆเนาะพี่น้องเนาะ เติมน้ำต้มปลาดุกต่อเลยนะครับ เติมน้ำปลาร้านะครับผม ต้มปลาดุกน้ำปลาร้าก่อนนะ ใส่ไป1ทัพพีเลย ช่วงปรุงรสเราไม่ต้องใส่นะครับ แล้วนะครับเนาะเครื่องของเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ววันนี้เราจะทำการซุป ดอกแคนาดอกแคนาดอกแคป่าอะไรประมาณนี้ เนื้อของเราเนื้อปลาของเราก็จะเป็นปลาดุกนะครับเนี่ยต้มสุกเมื่อกี้นะร้อนๆเลยงาคั่ว พริกแดง คั่วแล้วก็หอมแดงคั่วนะครับผมหอมแดงนี้สุกประมาณหนึ่งนะครับไม่ได้สุกมากนะสุกประมาณหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่ม ทำกับข้าวกันเลยนะครับผมใช้วิธีการตำใส่ครกนะครับผม ไปรับชมกันเลยครับ โขลกพริกแล้วนะครับพริกขั่วแล้วใส่งาเลย โขลกให้งาแหลกไปเลยนะครับ แต่ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ ต่อไปนะครับหอมแดง ต่อไปก็จะเป็น เนื้อ ดอกอะไรนะดอกแคนา ที่หั่นไว้แล้วครับต้มสุกแล้วก็ผมหั่นไว้แล้วนะ โขลกไปก่อนเลย ให้ละเอียดระดับหนึ่งนะครับผม ต่อไปเนื้อปลาดุกของเรา ใส่ไม่หมดนะครับใส่ไปประมาณไม่ถึงครึ่งตัวด้วย ต่อไปนะครับผมน้ำต้ม ปลาร้าปลาดุกของเราเมื่อกี้นะครับ ช่วงนี้เอาสากออกเลย ใช้ทัพพีคนเอานะครับทีนี้เพราะว่า เนื้อปลากับเนื้อดอกแคของเรา ละเอียดแล้วนะครับเนาะ น้ำคลุกคลิกคลุกคลิกหน่อยนะครับ น้ำน้อยไป เติมน้ำก่อน ทุบใส่หมดเลยดีกว่า นี่ ใส่หมดเลย โอเค ต่อไปปรุงรสนะครับผม ใส่ผงชูรสก่อนนะครับ น้ำปลาอย่าเพิ่งใส่ ผงชูรสอย่างเดียวก่อนอ่ะคลุกเคล้าให้เข้ากัน อ่ะชิมรสชาติ โอเค ทีนี้เรามาเติมน้ำปลา ปลาไปหน่อยนึง นี่เดี๋ยวจะเค็มมากนะครับ ใส่ไปเลย มี2อย่างแค่นี้นะครับที่ปรุงรสนะ ก็จะเป็นผงชูรส แล้วก็น้ำปลาหรือว่าถ้าใครไม่กินผงชูรสนะครับผมก็ไม่ต้องใส่นะครับ นะไม่ต้องใส่ก็ใส่เฉพาะน้ำปลาอย่างเดียวต่อไปนะครับต้นหอมสุดท้ายต้นหอมผักชีเดี๋ยวผมหั่นไว้แล้วแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคผักชีต้นหอม มา ครัวหลังห้องนะครับรกรก <laughs> โอเคนะครับผมชิมรสชาติอีกหนึ่งที
หัวหน้าเติมหัวหน้าปูน
เดี๋ยวส.นาโน Channel เดี๋ยวตักเสิร์ฟก่อนเด้อ เรามากินข้าวพร้อมกันนะครับผม นี่นะครับเนาะเสร็จสับเรียบร้อย ซุปดอกแคนาดอกแคป่านะครับผม กินกับ ยอดกฐินนะครับผมนี่ ยอดกฐินเก็บมา งามๆเลยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องส.นาโน Channel นะครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวพี่น้องเด้อ นะ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปต่อไปว่าเราจะทำอะไรกินนะครับผม ก็ใกล้กลับบ้านแล้วนะครับเนาะสงกรานต์ เดี๋ยวคลิปต่อไป เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สกลนครนะครับไปดูว่าที่บ้านผมมีอะไรกิน นะครับผม ส.นาโน Channel สวัสดีครับสวัสดีครับผม